ถ้าคุณรู้ว่าวันนี้คือคืนสุดท้ายของชีวิตคุณจะทำอะไร ทุกคนรู้ว่าวันหนึ่งเราจะต้อง แต่เรากลับใช้ชีวิตเหมือนไม่มีวันนั้นเกิดขึ้นเลย ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกล่าวไว้ว่า คนที่ฉลาดคือคนที่ควบคุมตัวเองและทำงานเพื่อชีวิตหลังความ อัลกุรอานซูเราะห์อัลอาลา อายะห์ที่ 16 ก็เตือนด้วยว่า แต่พวกเจ้าให้ความสำคัญกับชีวิตแห่งโลกนี้ ทั้งที่อาคิเราะห์นั้นดีกว่าและจีรังยิ่งกว่า ทุกคนคะ ความไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตนิรันดร์ โลกนี้เป็นเพียงทางผ่าน ส่วนความคือประตูสู่จุดหมาย ไม่ว่าจะจนหรือรวย มีอำนาจหรือไร้ชื่อเสียง สุดท้ายทุกคนจะต้องพบกับมัน และสำหรับคนที่ศรัทธา มาลาอิกะฮ์จะมารับวิญญาณอย่างอ่อนโยน พร้อมข่าวดีเกี่ยวกับสวรรค์ แต่สำหรับคนที่ปฏิเสธ จากโลกนี้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจ อย่ารอให้ถึงวินาทีสุดท้ายแล้วเพิ่งคิดได้ จงใช้ชีวิตทุกวันราวกับว่านี่อาจเป็นวันสุดท้ายของเรา คืนนี้ก่อนนอนลองขอโดอาให้อัลลอฮ์อภัยในสิ่งผิดพลาดของเรา และเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ โดยการทำดีแม้เพียงเล็กน้อย เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าเมื่อไหร่จะไม่มีพรุ่งนี้อีกแล้ว